สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวโรงแรม B2 Premier นะครับ ริมปิง อ่าวันนี้เป็นคืนที่สองที่เชียงใหม่นะครับ เป็น B2 Premier อันนี้โรงแรมมีสามชั้นนะครับ ก็เลยมีลิฟต์ด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนของเอ่อบันไดหนีไฟ ก็สามารถเดินขึ้นมาได้หรือใช้ลิฟต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องกัน อันนี้เป็นโถงทางเดินนะครับ ของผมวันนี้ได้ห้อง สองศูนย์หนึ่ง ระบบประตูก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดนะครับ เป็น door lock ครับผม อ่า แล้วก็จะเป็นใช้คีย์การ์ดสำหรับเสียบเปิดไฟ ก็ได้คีย์การ์ดหนึ่งใบนะครับต่อหนึ่งห้อง แล้วก็นี่มีรีโมทแอร์กับสวิตช์ไฟนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีประเด็นนิดนึงว่าประตู door lock เนี่ยปิดธรรมดาไม่ค่อยไม่ค่อยลงนะครับ ก็จะต้องแบบกดเข้าไปหน่อย เพื่อให้มันหยุดร้องนะครับ ให้มันเข้าล็อก ก็ไม่รู้ว่าเป็นทุกห้องหรือเปล่า แล้วก็อันนี้เป็นแปลนชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งก็มีประมาณสิบหกห้อง มีทั้งห้องที่แบบมีระเบียงแล้วก็ไม่มีระเบียงของผมแบบได้แบบไม่มีระเบียงนะครับ อ่า เรามาดูในโซนของห้องน้ำกันก่อนดีกว่า ห้องน้ำก็กว้างระดับกลางนะครับ มีพัดลมดูดอากาศ มีราวตากผ้าก็จะมีผ้าเช็ดตัว แล้วก็มีผ้าเช็ดหัวให้ แล้วก็มีโถส้วมนะครับ แล้วก็มีถังขยะ มีทิชชู่ แล้วก็ก๊อกน้ำ ก็น้ำแรงดีครับผม แล้วก็จะมี cotton bud มี shower cap แล้วก็มีแชมพูให้สองขวด shower gel หนึ่งขวด แล้วก็มีสบู่นะครับ แล้วก็จะมีถุงใส่ผ้าอนามัย ส่วนตู้ข้างล่างเนี่ยก็ไม่มีอะไรเป็นตู้เก็บของธรรมดา ประเด็นข้อสังเกตที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นตัวสายชำระครับ มันจะฉีดแรงนิดนึง ก็ต้องค่อยๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเผลอแล้วบางทีไม่ตั้งสติจะสะดุ้งได้เวลาฉีด อ่า ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของห้องอาบน้ำก็จะเป็นแบบ sexy bath นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นกระจกฝ้า แล้วก็ด้านล่างกับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นกระจกใสเลยนะครับ ก็จะเห็นเป็นเงาๆนะครับ ก็ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีในส่วนของความไม่เรียบร้อยหน่อยๆ ก็จะเป็นพวกเอ่อมีกระเบื้องแตกนิดหน่อย มียาแนวเก็บอะไรอย่างเงี้ย เก็บงานยังไม่เรียบร้อยอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้มีเป็นปัญหาอะไรมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำร้อนนะครับผม ก็น้ำผมลองเทสดูเนี่ยก็ร้อนโอเคอยู่ ร้อนเร็วอยู่ในระดับหนึ่งระดับกลางๆ แต่ว่าตัวน้ำที่ผมเทสเนี่ย จะสังเกตว่าน้ำมันย้อยๆเห็นไหมฮะ ก็น้ำจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ มันจะหน้าหน้าฝักบัวมันใหญ่ด้วย แต่ว่าฝักบัวเนี่ยมันสามารถปรับปรับได้ อ่า อันนี้ก็จะปรับให้แรงขึ้นนะครับ แต่ว่า โดยรวมแล้วก็รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ จะเป็นประมาณนี้ ก็ถือว่าแรงระดับกลางๆ ปริมาณน้ำระดับกลางๆนะครับ ไม่ถึงว่า เบาเกินไประดับกลางๆ แล้วก็น้ำร้อน เร็วกลางๆใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ที่อาบน้ำก็กว้างอยู่เหมือนกันครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วน ถัดไปในห้องน้ำก็จะมีปลั๊กให้ด้วย แล้วก็มี ฝาปิด กันน้ำกระเด็นเข้าไปนะครับ เรามาดูในส่วนของโซนตู้เสื้อผ้ากัน อ่า นี่ตู้เสื้อผ้าข้างบนจะเป็น คัทเอาท์นะครับ แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อให้สี่ สี่อัน มีไดร์เป่าผมนะครับ จะเป็นไดร์เป่าผมค่อนข้างเล็ก แค่ หนึ่งพัน วัตต์เองนะครับ แล้วก็จะมี ตู้เซฟให้ อันนี้จะเป็น เอ่อผ้าเปลี่ยนสำหรับไปสระว่ายน้ำ โรงแรมก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย ส่วนนี้ก็จะมี slipper slipper มันจะค่อนข้างดำหน่อยนะครับ น่าจะเป็นแบบ เอ่อแขกท่านอื่นใช้แล้ว เขาน่าจะไม่ได้เอาไปซักหรือเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ พิเศษกว่าโรงแรมอื่นเนี่ย ตู้เย็นจะมาอยู่ในตู้เสื้อผ้าเลย นะครับ มันจะมีประเด็นว่า ตู้เย็นอยู่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ย ก็จะมีเอ่อไอร้อนของ ตู้เย็นเวลาเปิดตู้เสื้อผ้านะครับ ประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้ร้อนมาก จะจะเป็นแบบไอร้อนๆหน่อยๆนึง แล้วก็ มาดูในส่วนของ โต๊ะแต่งหน้า หรือโต๊ะทำงานก็จะมีปลั๊กให้สองรูนะครับ เป็นแบบสามหัว แล้วก็มีกระจก มีเอ่อเก๊ะใส่ของ ไม่มีอะไร ไม่น่าได้ใช้ แล้วก็จะมีเก้าอี้ นะครับ แล้วก็จะมี โต๊ะกลางเอาไว้ วางของได้นะครับ ผมก็จะวางของประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นการตกแต่งที่ผนังก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็จะมีไฟซ่อน เรามาดูตรงโซนโต๊ะ ชั้นวางทีวี ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ แล้วก็มีลิ้นชัก แล้วก็มีกาต้มน้ำ มีแก้วสองใบ แก้วกาแฟ ช้อน แล้วก็กาแฟครีมเทียม น้ำตาล มีแก้ว ใสสองใบ น้ำสองขวดนะครับ แล้วก็ โทรศัพท์สำหรับโทรไป call center เอ้ยไม่ใช่ โทรไปที่ reception อ่า แล้วก็อันนี้เป็นทีวี น่าจะสามสิบสองนิ้ว นะครับ แล้วก็มีรีโมท อันนี้ก็ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ปรับ ห้าพัน ตรงโซนนี้จะมีประเด็นเหมือนกัน ข้อสังเกตคือ ตัวปลั๊กเนี่ยครับ มันจะค่อนข้างใกล้กับทีวีไปหน่อย กลายเป็นว่าเวลาเสียบเนี่ย ปลั๊กมันจะไม่แน่น หรือว่าถ้าเกิดปลั๊กใหญ่กว่านี้ ตรงโซนทีวีตรงนี้ก็ใช้งานยากเลย ใช้ไม่ได้ ต้องไปใช้ในโซนอื่นแทนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเอ่อฝั่งม่าน ก็ของผมเป็นหน้าต่างเลยไม่มีระเบียง นะครับ มามาดูโซนของ ที่นอนกัน อันนี้ก็จะเป็นพื้น น่าจะเป็นกระเบื้องยางลายไม้ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับอันนี้ ก็อันนี้จะน่าจะเป็นเตียงหกฟุตนะครับ มันก็จะมีโคมไฟหัวเตียง แล้วก็จะมีปลั๊กหัวเตียงให้ ก็ใช้ปลั๊กที่ตรงทีวีไม่ได้ก็ใช้ปลั๊กหัวเตียงได้ก็เพียงพออยู่ครับ ก็จะมีไฟซ่อน แล้วก็ตกแต่งเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ ฉลุลาย ฉลุไม้ เรียบๆนะครับ มีหัวเตียงมีเบาะนุ่มๆอยู่ ส่วนเรื่องตัวเตียงเนี่ย จะเป็นเตียงแบบ เอ่อ แนว แน่นๆนะครับ แน่นแล้วก็นุ่ม นุ่มไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ จะเป็นแนวเตียงแน่นๆมากกว่า แต่ก็ไม่ถึงกับแข็งไปเลยนะครับ พอนอนได้ ไม่ใช่แบบเตียงแข็งแบบ นอนแล้วไม่สบาย ก็จะเป็นแบบแน่นๆ แนวนั้นแทน แล้วก็ส่วนตัวหมอนเนี่ย ก็จะเป็น คล้ายๆกันคือเป็นความสูงระดับกลาง แล้วก็จะเป็นแบบแน่นๆเหมือนกันครับ อ่ะ ก็เผื่อใครนอนหมอนสูงหมอนต่ำก็จะได้ตัดสินใจเลือกถูก ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ สามารถแบบ request หมอนได้หรือเปล่าตามความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นแบบ เอ่อ แน่น แล้วก็ความสูงระดับกลาง ก็จะมีแบบ คราบๆหน่อยครับ ที่แบบเลอะแล้วก็ซักไม่ได้แบบคราบไม่ได้หายไป แต่ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้เหมือนกับหมอนใช้แล้วหรือว่าอะไร ก็จะมีเนี่ยครับ คราบ คราบที่ผ้านิดนึง อ่ะ แอร์ก็ อยู่ในจุดตำแหน่งที่ไม่ได้ตรงกับ เตียงนอนก็จะทำให้แบบ ไม่ได้เป่าตาก็ตาไม่แห้งก็โอเคครับ แอร์นี่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ก็เย็นเย็นกลางๆครับ ไม่ได้ถึงกับเย็นฉ่ำ เป็นของไซโจเดนกิ อ่า อันนี้ผมให้ดู รอบๆ รอบห้องประมาณนี้ครับ ก็ห้องมีสเปซทางเดินกว้างอยู่เหมือนกันครับ เดินได้ประมาณ คนหนึ่งไม่เบียด ไม่ต้องเทสขนาดนั้นก็ได้ กูมิน อ่า ก็จะเดินประมาณนี้ฮะ ห้องนี้ เอ่อ เราจองมาเท่าไหร่นะ
ห้าเก้าสี่
ห้าร้อยเก้าสิบสี่
เป็นเป็นเป็นเที่ยวด้วยกันอ่ะ
บาท จองผ่านเที่ยวด้วยกันนะครับผม
เออ
แล้วถ้าเกิดราคาเต็มอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหรอ
เห็นแบบตอน มันเป็นโรงแรมเปิดไม่นานนะ ตอนแรกๆมันก็จะมีโปรถูกสุดที่เคยเห็นในรีวิว
อ๋อ
Google มันประมาณห้าร้อยเก้าสิบ
อืม
แต่ว่าราคาเต็มน่าจะอยู่ประมาณ
แปดร้อยป่ะ
ประมาณนั้น
อืม ก็เลนส์ที่จองมาประมาณห้าร้อยปลายๆหกร้อยนะครับ ก็ ถือว่าโอเค สะอาดสะอ้านโอเค แล้วก็ นอนพักผ่อนได้ แล้วก็มีที่จอดรถ แล้วก็มีส่วนกลางน่าจะเป็นสระว่ายน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอ่อ จะลองพาไปดู เอ่อ facility ของโรงแรมนะครับ อันนี้ก็ผมเข้ามาเช็คอินก็ห้าทุ่มแล้ว ค่อนข้างดึกเลยก็อันนี้ให้ดูชมห้องไปก่อนนะครับว่า ห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท จองผ่านเราเที่ยวด้วยกันได้ห้องประมาณนี้ครับ B ทู Premier
ริเวอร์
River ด้วยใช่ไหม
อืม
B ทู Premier River
ตอนแรกไปผิดมา
เชียงใหม่ บี ทู มันมีสองที่นะครับ มี บี ทู
สามสาม
สามเลยเหรอ
เออเอาบอกเส้นนี้มีสามที่
เออมี บี ทูมีหลายที่
แต่ตัวนี้คือ
แต่นี่คือ B ทู Premier
ใช่เขาบอกตัวเนี้ยดีคือ
River ใหม่สุดใช่ไหม
ใหม่สุดแพงสุด
อ่า ที่นี่ใหม่สุด ใหม่สุดแพงสุดนะครับ B ทู Premier River มีสามที่ก็ เอ่อ จะบุ๊กก็ดูชื่อดีๆก่อน หรือว่าถามสอบถามพนักงานก่อนได้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้ผม เอ่อ ให้ดูตรงส่วนกลางด้วยว่าของโรงแรมเป็นยังไง โอเคครับ อ่า อันนี้ครับก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูวิวตรงห้องผมกัน วิวนี่เราจะเห็นภูเขาไกลๆนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นวิวบ้านไม้บ้านเก่านะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถนนเลย อยู่ติดกับถนนรองเลยนะครับ แล้วก็ริมแม่น้ำปิง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อห้องที่มีระเบียง ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นสวนบริเวณด้านข้างของโรงแรมนะครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องเมื่อวานที่ผมแจ้งไปเรื่องสายชำระ จะฉีดน้ำค่อนข้างแรงเนี่ย ก็พอลองใช้จริงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ น้ำจะเป็นน้ำแบบน้ำใหญ่ๆ น้ำนุ่มๆครับ ก็เลยไม่ได้สะดุ้งอะไร ก็ใช้งานได้ดีครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไป ที่ส่วนกลางกันว่าโรงแรมมีส่วนกลางอะไรยังไงบ้างนะครับ ไปเลย นี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมแล้วนะครับ อันนี้เป็นแผนผังของโรงแรม นี่ก็จะเป็นโซน ต้อนรับนะครับ แล้วก็มีห้องพักอยู่สามห้อง เป็นลิฟต์บันไดหนีไฟนะครับ เราอยู่ตรงจุดนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี สระว่ายน้ำ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน นี่ก็จะเป็นโซน ลิฟต์นะครับ แล้วก็มีล็อบบี้ แล้วก็เป็นห้องพักนะครับ เป็นประมาณนี้ นี่ ตกแต่งประมาณนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นโซน reception อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกัน อันนี้จะเป็นที่นั่ง นั่งเล่นได้นะครับ อากาศเย็นสบายครับวันนี้ ด้านหลังก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ขนาดกลางๆนะครับ อืม ว่ายได้เลย แล้วก็จะมีสวนนะครับ อันนี้จะเป็นทางเดินด้านข้างของโรงแรมนะครับ แล้วก็จะเป็น สระว่ายน้ำ สวน แล้วก็ด้านหลังมีเหมือนกับ เป็นชานชาลาพัก ริมแม่น้ำครับ เช้านี้ก็ อากาศเย็นสบายครับ ยี่สิบสอง องศา นี่เรามาดูกัน โรงแรมจะอยู่ใกล้สะพานนะครับ นี่อันนี้เป็นสวน มีที่นั่งมานั่งริมแม่น้ำด้วย ประมาณนี้ครับ อันนี้มองกลับไป ทางโรงแรม ก็จะมี ตัวอย่างห้องที่มีระเบียงให้ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นวิวแม่น้ำด้วย นั่น อยู่ชั้นสามน่าจะเห็น นี่เป็น ห้องที่เป็นระเบียงนะครับ ก็ประมาณนี้เมื่อคืนก็นอนสบายดีครับ หลับสบาย เสียงรถ ตอนกลางคืนไม่ค่อยมีนะครับ เพราะอยู่ริมถนนน่าจะเป็นถนนรองไม่ได้เป็นแบบ รถวิ่งเยอะๆ จะมีก็มีเอ่อเสียงห้องข้างๆ ผู้ชายเขาคุยกันเฮฮาดังบ้าง แต่ก็ ไม่ได้ไม่ได้รบกวนการนอนเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ ส่วนกลางของโรงแรม แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไป พักที่โรงแรมไหนต่อ ไว้ติดตามชมกันครับ บ๊ายบาย เพื่อนๆหน่อยครับผม อันนี้ก็ผมทำรีวิวโรงแรมเนี่ยก็ พยายาม ชี้แจงบอกข้อมูลเพื่อนๆนะครับว่า โรงแรมที่ผมมาพักเนี่ยมีข้อมูลมีประเด็นมี ข้อสังเกตอะไรบ้าง ก็ไม่ได้เป็นการต้องการโจมตีโรงแรมหรืออะไรนะครับ ก็ แค่บอกข้อมูลเพื่อนๆ ให้เป็นแบบเป็นข้อมูลในการตัดสินใจจองโรงแรมในแต่ละที่ที่ผมไปนะครับ ว่าเขามีข้อดีข้อเสียไง มีข้อสังเกตยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวผมก็ พักง่ายอยู่แล้วนอนง่ายนะครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไร แล้วก็ อ่า B2 Premier River อันนี้ก็ คืนละหกร้อย ห้าร้อยไปปลายๆ ก็คนละสามร้อยถือว่าคุ้มมากครับ นอนสบาย ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีประเด็นมีข้อสังเกตอะไรก็ทางโรงแรมถ้าเกิดเขาไม่เห็นเนี่ยก็ สามารถที่จะปรับปรุงพัฒนาบริการของเขานะครับ อันนี้ก็บริการของพนักงานที่นี่ก็เป็นมิตรครับ มีใจบริการบริการได้ดีครับผม ที่จอดรถเนี่ยก็มีเพียงพอด้วย ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูรีวิวโรงแรมอื่นต่อกันต่อด้วยครับผม ไปแล้ว ยังครับ ยังไม่ปิดคลิปกันสักทีครับ นี่รอบที่สามแล้วก็ อันนี้มาให้ดูข้างหน้านะครับ ก็น่าจะมีร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย เป็นร้านน่าจะเป็นร้านคาเฟ่ ร้านกาแฟอยู่ ด้านหน้าโรงแรมนะครับ นี่ที่จอดรถด้านหน้าโรงแรมก็จะจอดได้ประมาณหกที่นะครับ แล้วก็ ที่จอดรถโรงแรมด้านใกล้ๆตรงเนี้ยอีกประมาณสักประมาณหกสิบเมตรเอง ก็จะจอดได้อีกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คันเลย มีบริการตุ๊กๆ แล้วก็หรือมอไซค์นะครับ ในการพาไปหรือเดินไปก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ ปิดท้ายคลิปด้วยอากูพามาครับ อันนี้โรงแรม B2 Riverside Premier Hotel นะครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดไปพูดชื่อผิดตอนแรกๆเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้ห้องราคาที่ขึ้นอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบหก นะครับ ผมจองผ่านเป๋าตังมา ห้าร้อยเก้าสิบสี่ หกร้อย ก็ประมาณนี้ครับผม Agoda เจ็ดร้อย Traveloka แปดร้อยสี่สิบ แล้วก็รีวิวเนี่ย ได้ สี่จุดแปด เลยมี แปดสิบสี่ รีวิว สำหรับผมเนี่ยก็ ห้า ดาวเช่นกันนะครับ คุ้มค่าครับ คุ้มราคา ลองดูกันได้ครับผม ส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวผมถ้าเกิดมีเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะ เอ่อ ข้อมูลไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ข้อมูลไหนหรืออะไรที่ผมพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม เอ่อ โรงแรมนี้อยู่ถนนไหน เดี๋ยวดูให้นะครับ ถนนเจริญราษฎร์นะครับผม จะเป็นถนนเส้นรองรถไม่ได้เยอะมากครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไป เที่ยวที่อื่นกันต่อ บ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ กดตับตะไคร้เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ